อ่ะฮะอย่าเพิ่งไปครับผมอย่าเพิ่งไปไหนเลยอย่าเพิ่งรีบไปดูคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆมากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้วก็ไปดูคลิปได้เลย
ก็สวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเราก็จะมาแนะนำเกมที่มาในอนิเมะกันอีกแล้วนะครับผมซึ่งผมบอกให้เลยว่าภาพน่าสนใจและเกมน่าสนใจระบบน่าสนใจมากๆเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมในช่วงนี้นะครับใครที่ไม่รู้จักอนิเมะเรื่องนี้นะครับผมแนะนำให้ไปดูเลยนะครับซึ่งมีชื่อว่าดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะจ๊ะซึ่งเกมนี้นะครับผมก็จะเป็นแบบว่าอนิเมะดาบพิฆาตอสูรหลายตัวมากๆเลยนะครับทั้งหมดเลยนะครับซึ่งโมเดลตัวละครนะครับผมก็จะมาจากในเรื่องเลยนั่นเองนะครับผมนี่เลยนะจ๊ะซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้เราไม่มีอะไรมากมายครับผมเราแค่มาแนะนำเกมให้ทุกคนรู้จักกันก่อนละกันนะครับผมก่อนที่เราจะไปแนะนำอะไรระบบอะไรพวกนี้แหละเออเรามาดูคร่าวๆกันก่อนละกันนะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องไปศึกษากันก่อนละกันเนาะก่อนที่จะมาทำคลิปอะไรพวกนี้เนาะซึ่งเลยทำให้วันนี้นะครับผมเอามาแค่แบบว่าดู gameplay คร่าวๆพอละกันนะจ๊ะโอเคนะครับผมซึ่งเกมนี้เดี๋ยวเรามาดูอย่างอย่างแรกกันเลยแล้วกันนะครับผมก็คือตัวละครนะครับตัวละครนะผมจะแบ่งเป็นทั้งหมดนะครับผมก็คือสี่สายนะครับผมขออนุญาตเรียกเออสีฟ้านี้เป็นธาตุน้ำแล้วกันนะครับผมตุ้มตรงนี้นะผมเป็นธาตุไฟไอ้ตรงนี้เป็นธาตุลมนะครับผมและสุดท้ายคือปีศาจนั่นเองนะจ๊ะซึ่งจะมีทั้งหมดสี่แบบเลยนะครับซึ่งตัวละครนะตอนนี้นะครับผม เอส เอส อาร์ หรือว่าตัวละคร เอส อาร์ หรือตัวละคร R หรือตัวละคร N นะครับถือว่าเยอะพอสมควรนะครับผมดูดิครับผมเต็มไปหมดเลยนะฮะใครอวยตัวไหนก็สามารถมองตาแล้วก็ดูกันไปก่อนได้เลยนะครับเพราะว่าเกมนี้วัดดวงกันอีกแล้วในกาชาเองนะครับผมแต่ผมบอกเลยว่าไม่ค่อยเกลือเท่าไหร่นะครับผมสำหรับเกมนี้เนาะนี่เลยครับผมระบบกาชานะครับผมในการสุ่มนะฮะนี่เลยซึ่งการสุ่มของเขาผมก็ใช้เพชรแบบเป็นนี่ครับผมลุงๆตรงนี้นะครับหรือไม่เราใช้ใบสุ่มก็สามารถสุ่มได้นะครับผมนี่เลย ก็เราสามารถสุ่มได้หลายตู้มากๆเลยนะครับผมแล้วแต่เราจะเลือกนะครับผมเพราะว่าบางตู้นะผมก็ใช้ของแตกต่างกันไปละกันนะจ๊ะซึ่งเกมนี้นะผมก็จะมีระบบ arena ให้ทุกคนกันด้วยนะครับผมนี่เลยก็ arena นะครับผมตีได้สามครั้งนะผมต่อวันหนึ่งนะที่ผมตีมาเมื่อกี้นะครับผมคร่าวๆนะฮะแล้วก็จะมีพวกระบบแบบว่าค่าพลังนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องหลักนะครับผมหรือ arena ต่างๆครับผมจะมีจัดอันดับหมดเลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยรวมถึงนะครับผมเนื้อเรื่องนะผมก็เล่นไม่ยากด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ผมยังไม่ติดเลยนะครับผมเพราะว่าเพิ่งเล่นด้วยแหละเนาะซึ่งการจัดตัวละครผมเราสามารถใส่ได้หมดห้าตัวละครนะครับและพอแต่ละสายเนี่ยมันก็จะมีเจาะจงมาอีกนะผมอย่างเช่นสายโจมตีสายป้องกันอะไรพวกนี้แหละครับผมมันแล้วแต่ธาตุแล้วก็แล้วแต่คุณสมบัติของตัวละครนั้นๆด้วยนั่นเองนะครับผม การต่อสู้ก็จะเป็น turn ๆไปนะครับผมซึ่ง turn ก็สามารถดูได้ข้างบนนี้เลยนะครับและตอนนี้นะครับผมระบบมีได้แค่คูณสองเท่านั้นนะฮะหรือว่าเราอาจจะดู buff ได้เหมือนกันนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยเราติด debuff อะไรบ้างนะครับผมเราก็ได้รับ buff อะไรบ้างก็สามารถดูตรงนี้ได้เลยนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมเราก็รอเขาโจมตีไปนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับระบบเกมมันก็ประมาณนี้นะครับผมไม่ยากด้วยนะครับผมนี่นะครับรวมถึงนะครับผมสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะครับผมก็สามารถเล่นเกมนี้ได้เพราะอะไรนะครับเพราะว่าเกมนี้นะครับผมจะมีระบบ auto ด้วยเองนะครับผมคือแบบว่าปล่อยให้เกมเล่นด้วยตัวเองนะครับผมเราไม่จำเป็นต้องอยู่หน้าเกมเสมอไปนะครับซึ่งระบบนี้จะเป็นระบบที่ประหยัดเวลาคนเล่นมากๆเลยนั่นเองนะจ๊ะซึ่งไอที่ผมพูดมาเนี่ยระบบที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับผมก็คือตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมนี่เลยนะจ๊ะนี่ครับผมก็จะเป็นการที่ฟาร์มอัตโนมัตินะครับเราก็จะมีโอกาสได้ของมากมายด้วยนี่นะครับผมนี่เลยนะครับเวลาก็กำลังเดินอยู่นะตอนนี้ด้วยนะครับรวมถึงนะครับผมถ้าเพื่อนๆนะผมโหลดเกมนี้มาตั้งแต่ตอนนี้ที่ผมทำคลิปอยู่นะครับทุกคนก็สามารถได้รับตัวละคร เอส เอช อาร์ นะครับผมหรือไม่ก็ตัวละคร เอส อาร์ ไปฟรีๆได้เลยนะครับผมรวมถึงตัวละครสุ่มเนี่ยเยอะแยะมากมายครับผมเกมนี้แจกแบบหนักมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นเซิร์ฟที่เพิ่งเปิดใหม่ด้วยนะครับผมทำให้เกมมันแจกหนักพอสมควรเนาะที่เหมือนทุกเกมแหละครับผมก็จะมีระบบมากมายนะครับผมแต่ที่ดีๆเลยนะครับคือเกมนี้มันเป็นอนิเมะที่ทุกคนหลายคนเนี่ยชอบมากๆเลยนะครับผมคือดาบพิฆาตอสูรเนาะรวมถึงครับผมอย่างที่ผมพูดไปข้างต้นเลยนะครับว่าเกมมันแจกตัวละครง่ายนะครับผมถ้าคุณโหลดมาเล่นตอนนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุณสนุกแน่นอนนะครับผมเพราะว่าเกมนี้มันแจกหนักมากๆเลยนะครับเห็นไหมแจกโหดมากๆครับผมดูดิโอ้โหตัวละครคือแบบเท่มากๆนะผมโมเดลเขาคือสวยมากๆและ skill คือน่าสนใจมากๆเลยนะครับผมรวมถึงนะผมคนเล่นใหม่ก็จะมีพวก ภารกิจผู้เล่นใหม่นะครับผมนี่เลยนะครับผมก็เล่นเป็นขั้นๆไปนะครับผมหรือว่าจะเป็นระบบที่เคลียร์เป็นวันๆไปก็มีเหมือนกันนั่นเองนะจ๊ะก็คือหน้านี้เองนะครับผมในการเคลียร์แต่ละวันไปนะครับผมอันนี้ก็จะมีทั้งหมดเจ็ดวันนะครับผมก็สามารถมาทำกันได้นะฮะซึ่งจะมีของแจกเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะจ๊ะรวมถึงครับผมระบบต่อไปผมก็คือระบบตัวละครที่ผมพูดไปข้างต้นนะครับซึ่งอัพตัวละครก็ง่ายมากๆเลยนะทุกคนนะก็เป็นการแค่เราใช้เงินนะครับผมกับตา เอ็กซ์ พี นะครับผมในการอัพตัวละครนะครับผมซึ่งเราสามารถอัพเกรดตรงนี้ก็คือการทีละเวลนะครับผมแต่ถ้าเราอัพฝั่งซ้ายนะครับผมจะเป็นการที่อัพเกรดทีเดียวสิบเวลเลยแล้วกันนะฮะนี่ครับผมกดอัพไปเลยเห็นไหมครับผมแล้วก็ตันเวลสามสิบนั่นเองนะครับซึ่งการตันเนี่ยมันก็จะเริ่มตั้งแต่สิบ ยี่สิบ สามสิบไปเรื่อยๆนะครับผมและเราจะปลด limit level ได้ยังไงก็ง่ายๆนะครับผมเราต้องใช้หินนี่ครับผมสีทองทองตรงนี้นะครับหนึ่งร้อยชิ้นซึ่งแต่ละเวลเนี่ยมันใช้ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะผมมันแล้วแต่เวลนะครับผมซึ่งหินนะครับผมเราแค่กดตัวบวกนะครับผมมันก็จะพาเราไปหมดเลยนะครับว่าหินสามารถหาได้จากไหนนั่นเองนะครับผมก็ไม่ยากนะครับผมระบบเกมนี้พาเราไปอยู่แล้วนะครับอืม และเราอัพเวลเพื่ออะไรนะผมเพื่อเราจะได้มี skill ใหม่นะครับซึ่งบางตัวนะครับอย่างเช่นตัวละครตัวนี้ตัวเดียวกันนะครับผมเรายังไม่ได้อัพใช่ไหมทุกคนเรื่องเลเวลยังอยู่เท่าเดิมอยู่ใช่ไหมครับทำให้ skill ก็ยังมีแค่ skill เดียวนะครับผมไม่สามารถปลด skill ที่สองได้เลยนะจ๊ะซึ่งระบบก็แค่นี้เลยนะครับผมในการอัพตัวละครนะครับผมและต่อไปนะครับผมก็คืออัพดาวตัวละครนะครับในที่เกมนี้บอกเลยนะครับต้องใช้ตัวละครตัวมันเองนะครับผมถึงจะอัปเกรดได้นะฮะรวมถึงตัวละครตัวอะไรก็ได้ที่เป็นธาตุลมมันเองนะครับผมในการที่อัปเกรดนะครับขึ้นดาวเป็นเป็นดาวแดงนะครับซึ่งบอกว่ายากไหมก็ยากอยู่แหละสำหรับผมนะตอนนี้นะครับณตอนนี้นะโอเคต่อไปครับผมอย่างที่สามก็คือระบบอุปกรณ์นะครับซึ่งเราสามารถเลือกอุปกรณ์ให้ตรงสายได้ด้วยนะครับผมนี่ครับผมมันก็จะมีอุปกรณ์ตรงสายบอกนะครับและอุปกรณ์เนี่ยมันก็จะมีเป็นขั้นๆไปด้วยนะครับผมอย่างเช่นสีเขียวสีฟ้าสีม่วงอะไรพวกนี้แหละและแต่ละอุปกรณ์นะครับผมก็จะมีบอกด้วยนะครับว่าใส่ธาตุอะไรนั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับมันก็จะมีบอกหมดเลยเนาะซึ่งเราสามารถอัปเกรดอุปกรณ์ได้ด้วยนะครับผมเพียงแค่เรากดตรงนี้มาและเรากดเข้าตรงนี้นะครับผมนี่เลยนะครับเป็นรูปสีทองตรงนี้นะครับอันนี้เรากดเพิ่มไปเลยครับผมทั้งหมดกดไปเลยติ๊กไปเลยนะครับนี่เห็นไหมเราก็สามารถบวกดาวอุปกรณ์ได้แล้วง่ายๆอย่างนี้เลยนั่นเองนะจ๊ะซึ่งเกมนี้นะครับผมสำหรับผมนะมันเข้าใจไม่ยากเว้ยทุกคนเพราะมันเป็นพื้นฐานของเกมแนวนี้อยู่แล้วนะครับรวมถึงนะครับเราเขาก็จะสอนเราทุกอย่างอยู่แล้วแหละเราเลยจะมีพื้นฐานนิดนึงนะกันนะครับผมโอเคไหมซึ่งเดี๋ยวเราก็จะทำคลิปเกมนี้ออกมาเรื่อยๆแล้วกันนะผมเดี๋ยวเราติดตามกันได้เลยนะครับผมในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมขอบคุณที่คนที่เข้ามารับชมจนจบด้วยละกันนะครับผมก็ขอฝากเกมใหม่เกมนี้นะครับผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยละกันนะครับผมเพราะว่าถ้ายิ่งมีคนเล่นเยอะเท่าไหร่นะครับผมผมบอกเลยว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยผมจะออกมาเร็วเท่านั้นแหละทุกคนเนาะโอเคแต่ถ้าใครอยากจะเล่นก่อนก็สามารถไปดูคลิปที่ผมปักหมุดไว้ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับผมพี่ออสสอนไว้หมดแล้วนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านมารับชมยันจบด้วยนะผมแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.